กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุโขสุคนเนาะ มามื้อนี้สาวทองสิเข้าไปสวนยายจอยก่อน พอดีทั้งเพื่อนโทรมาว่าให้ โอ้ ใบตองกล้วยนี่น่ะ ทางสาวใบเพิ่นอยากได้อัน ว่าผักตังโอเฮาก็งามเลย หมากม่วงนี่มันหล่นแน่นบ่ติดช่ำนี่นะ ม่วงแอปเปิ้ล เข้ามาในสวนก่อน ว่าสาวทองสิมาหาเอาผัก อันนี้ผักหอมมัน หมากม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้พ่อแม่พี่น้อง ถ้ามันจับเบิดกับไข่แล้วนี่สิได้กินสด ม่วงแอปเปิ้ลตัวนี้ บ่จับดอก เบิ่งเหลืองๆ จ้ะ เครื่องแต่งเพิ่นก็ได้ แตงยายจอย นี่หมากม่วงตัวนี้ ก็สิได้กินหมากหลายอยู่ตัวนี้ อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง แต่ว่ามันคือสีบ่อนั่นพ่อแม่พี่น้อง บ่รอดดอกนี่ หล่น หาไปสินะ น้องสาวทองสิสอยเอาใบผักก่อน สอยเอาใบผักไปให้เพื่อนก่อน เพื่อนโทรมาบอกเนาะ ว่าอยากได้ผักบัวเพิ่นว่า จักเพิ่นสิเฮ็ดอีสังแหละ เพิ่นอยากได้ผักบัวเพิ่นว่า สาวทองสอยให้ ทองก็สิมาสอยก่อน มันคือแดดแท้ อ้าย ว้า น้องพาได้เป็นคนหดนี่ ถ้าจิ้มมันนี่ยังสิงามได้นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยได้จิ้มมัน สาวทองสิเอาใบโตที่ว่ามันหักลง มันลมเนาะ สอยไปให้สาวใบเฟิร์นก่อน เพิ่นโทรมาบอกสาวทองว่า สอยผักบัวมาให้เด้อ เครื่องก่อน น้องฟ้าเพิ่นรุ่นเอาน้ำทั่งเอาได้นี่ หด มันก็เลยหักเนาะ ทองก็สิดึงเอาไปสิเลย เอาใบที่มันหักลงเนาะ อันนี้มันอยู่บอนต้นหมากม่วง มันก็เลยงามเนี่ย สาวทองสิเอาตัวนี้ก่อน มันอยู่ฮ่มนี่มันคืองามแท้ สาวทองสิเอาใบตัวมันหักลงมาตัวนี้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเอาไปหยังเนาะ เพิ่นใส่ มันบ่ได้ลวก ใบมันห้อยลง สาวทองสิดึงออกก่อน ตัวมันห้อยลงให้มันป่งใหม่ ใส่ละ สิประมาณนี้ ทองสอยมาได้แล้ว สอยไป นานนี้ก็ยังอยู่ โอ้ ดอกมันก็มีพวกนี้เนาะ ดอกมันนี่ต้องแกงเนาะ แกงใส่กับอัน โอ้ ว่าแล้วก็เอาไปใส่นั่นก่อนเนาะ ไปหมกหนูก่อนเนาะ แล้วก็ไปใส่หมกหนูก่อน ดอกผักบัว ไปใส่หมกหนูเฮือนเพื่อนก่อน เพิ่นซื้อวานนี่ สิตัดตองไปให้เพิ่น ดอกผักอันนี้ กำลังออกดอกหลาย ดอกผักบัว แกงกินก็แซ่บได้พ่อแม่พี่น้อง หนึ่งผัดเนาะ ผัดใส่กับอันนั้น เครื่องในไก่ สาวทองก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ เข้ามาแต่มื้อนั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง จนออกดอกหลายแล้ว สะออนดอกมัน ดอกมันงามๆ พ่อแม่พี่น้อง สาวทองสะออน หักไปก่อน โอ้ ฮ้อนเด้ โอ้ย มันแดด มันแดดบ่ไหว หักบ่ได้นี่ โอ้ เสียดายแล้ว ฮ้อนฮ้อน ไป สาวทองก็ได้มาแล้ว โอ้ หักเอาตัวนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง หักเอาดอกมันก่อนมาเนี่ย บ่ค่อยได้กินเด้ ให้สาวใบเฟิร์นก่อน สาวทองสิไปหาเพิ่นอยู่เนาะมื้อนี้ สะออนดอกมันงาม เอาไว้ก็แก่ถิ่มซื่อได้พ่อแม่พี่น้อง บ่มีใครกินเนาะ เขาซื้อเอาก็แพงอยู่เด้ แต่ดอกมันอ้วน สะออน ตอนแรกสาวทองก็บ่ได้เบิ่งว่ามันมีดอก โอ้ งามขนาด ดอกมัน ไปใส่หมกหนู สาวใบเฟิร์นเพิ่นซื้อหนูมาวานนี่ โอ้ มันแดดเลย เหื่อแตกเหื่อแตนละสาวทองก็ได้ พอแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนละบ่ไหวละ งามจ้ะ พอส่ำนี้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวสิตัดตองกล้วยให้สาวใบเฟิร์นก่อน ตองกล้วยลุงบุญ โอ้ ดอกม่วงก็หล่นอยู่ มาบัดนี้ สิมาหามะเขือบัดนี้ เพิ่นว่าอยากกินมะเขือพร้อม นี่มะเขือดำ โอ้ มะเขือนี่ สาวทองสิเอาก่อน นี่ โอ้ มีหนามไหม มะเขือ มีสองหน่วยบ่ โอ้ ดูหลายหน่วยอยู่ตัวนี้ มะเขือใหญ่นี่มีจักหน่วย สองหน่วยเนาะ หน่วยนี้ไว้ลุงบุญ ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมากพริกเราก็ซ้ำนี่ก็เป็นหน่วยได้ เป็นหมากเลย โอ้หมากแตงแล้วเฮ้ย แตงแล้วนี่นะ แตงหมากทั่ว หมากทั่วตั้งอันนี้กะ เหนียวแท้หมากแตงมันก็ได้ ใช่ มีหมากเดียวนี่ ผักหอมก็มีพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ อันนั้นเราข่าเท่านั้น ปลูกมะเขือตัวละปลูกใหม่กะ ก็สิประมาณนี้แหละ ผักบก ต้นไม้แล้วนี่ก็ได้ ใบเตย มีหัวตะไคร้ก็มีเนาะ ไปสะท้องก็ได้มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวโอ้ย ตกขี้ตม ตายแล้ว ตัดตองสิเอาไปเพิ่นก่อน แต่จะเอาไปหมกหนู คือสิพอแล้วจ้ะ ห่อนหลายพ่อแม่พี่น้องเลย อึ๊บ ไปสาวทองตากไปก่อนมาเลย อุ๊ย ยางกล้วยพ่อแม่พี่น้อง ยางกล้วยติดเสื้อ อุ้ย ตากไว้ให้มันนั่นก่อน ตากไว้ให้มันหมาดก่อนเนาะ จังสีมา อันนั้น อุ้ย ตกลงสิ สาวทองสิตากไว้สิก่อน ตากแดดให้มันเหี่ยวก่อนพ่อแม่พี่น้อง ให้มันเหี่ยวแล้วจั่งสิมาฉีกเอา ไป ไป โอเคพ่อแม่พี่น้องเลย ปิดประตูให้เพิ่นก่อน มาเข้าเพิ่นให้หัวได้นี่ ไป พ่อแม่พี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็สาวทองก็สิได้จบคลิปไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเนาะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ